สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของนางเอกหมอลำนั่นก็คือยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็เป็นเรื่องราวในวันเปิดฤดูกาลนะคะของหมอลำเสียงวิหคในปีที่สามนั่นเองเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยนะคะก็คือจัดเต็มมากๆเลยความยิ่งใหญ่อลังการของแต่ละโชว์รวมทั้งเพลงอะไรต่างๆด้วยนะคะเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คือเต็มที่มากๆแฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างส่งกำลังใจให้ไม่ขาดสายเลยนะคะแล้วครั้งนี้เองนะคะยูกิเองเธอก็มากับโชว์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่หลายๆโชว์เลยนะคะให้เราเนี่ยได้รับชมกันหลายๆคนนะคะก็ต่างมีการชื่นชมว่าครั้งนี้เนี่ยยูกินะคะเธอก็มากับความปังจริงๆนะคะทั้งความสวยนะคะแล้วก็โชว์ต่างๆของเธอนั่นเองหลายๆคนก็ต่างประทับใจนะคะแล้วก็ชื่นชมไม่ขาดเลยนะคะจะเห็นว่าคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับโชว์ของยูกิเนี่ยนะคะตลอดเลยแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นนะคะจากยูกิก็คือมาลัยน้ำใจนั่นเองนะคะที่ครั้งนี้ถือได้ว่ายูกิเองเธอก็ได้รับมาลัยน้ำใจเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะที่แฟนๆเนี่ยมอบให้กับเธอเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าดีใจมากๆที่มีแฟนๆคอยสนับสนุนแล้วก็คอยมอบมาลัยให้กับเธอตลอดนั่นเองนะคะโดยยูกิเนี่ยนะคะเธอนะคะก็ได้มีการโพสต์ขอบคุณมาลัยแล้วก็ขอบคุณสำหรับวันเปิดฤดูกาลของเธอผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอนั่นเองโดยยูกินะคะเธอเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ว่าสำหรับเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคปีสามลาขอบคุณบอสทั้งสามที่ให้โอกาสก็ได้มีการแท็กบอสนกบอสโนแล้วก็บอสตั้มนั่นเองนะคะเราก็ได้บอกว่าขอบคุณครูเบลมากๆนะคะที่สร้างสรรค์งานโชว์สวยๆอลังการให้ทุกคนได้ชมนั่นเองนะคะสำหรับครูเบลก็ถือได้ว่าเป็นครูที่สร้างสรรค์โชว์ต่างๆให้กับหมอลำเสียงวิหคนั่นเองแล้วก็ได้บอกนะคะว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกความฮักความเมตตาทุกการสนับสนุนจากพี่น้องหลายๆเด้อจ้าขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณมาลัยฮักจากแม่ๆทุกๆบ้านด้วยค่ะดีใจหลายๆจ้าจากมื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ไกลเกินฝันมากๆค่ะลาบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้ขอบคุณที่ฮักที่เมตตาลาเด้อจ้าลาสิมีมื้อนี้และยืนอยู่จุดนี้ต่อไปบ่ได้ถ้าขาดกำลังใจแห่งสนับสนุนแห่งผลักดันจากพี่น้องรักน้อยๆขอให้รักนานๆเด้อจ้าขอให้พี่น้องได้คืนเป็นร้อยๆล้านๆเท่าเลยนะคะปลื้มใจทุกครั้งที่ขึ้นเวทีมีเสียงกรี๊ดและเสียงเชียร์ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ่มีหยังสิตอบแทนความฮักพี่น้องนอกจากเสียงร้องเสียงรำการแสดงด้านหน้าเวทีรักทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกท่านทุกฝ่ายนะคะขอบคุณทีมหน้าทีมผมที่ดูแลน้องดีมากรักประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้มีการโพสต์ภาพนะคะสำหรับมาลัยน้ำใจต่างๆนะคะที่แฟนๆเนี่ยได้มีการมอบให้กับเธอในวันเปิดฤดูกาลเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยก็คือ แฟนๆนะคะต่างมอบมาลัยให้น้ำใจให้กับเธอเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างมีการพูดถึงนะคะแล้วก็มีพี่ๆในวงการหมอลำเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความยินดีนะคะว่าเก่งมากๆอะไรประมาณนี้นะคะก็คือให้กำลังใจเธอนั่นเองนะคะก็จะเห็นได้เลยว่ามีหลายๆคนเลยที่มาแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็พูดถึงเธอนั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนเก่งอีกคนนึงเลยจริงๆนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยูกิเนี่ยก็ได้มาขอบคุณแฟนๆนะคะในวันเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคหลังจากที่อยู่ในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดมาอย่างยาวนานครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มาอยู่ในรูปแบบของการออกงานที่แฟนๆเนี่ยได้ชมกันนั่นเองนะคะยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับยูกิเยอะๆด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีงานเต็มเลยและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ